สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับบิวอาชีพ Heretic ก็จะเป็นอาชีพนักเวท summon สายธาตุไฟที่เน้น damage ธาตุไฟล้วนๆเลยนะครับ ในส่วนของการอัพค่า status นั้นนะครับ เราก็จะอัพ INT ทั้งหมดไปเลยนะครับ เพราะว่าอาชีพนี้นะครับจะเน้นหนักในพลังเวทมนต์เป็นหลักเลย และในส่วนอื่นนั้นนะครับ เราก็จะเน้นที่ค่าต้านทานไฟด้วยนะครับ ความเสียหายธาตุไฟ หรือความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเราก็จะเน้นค่า 3 ค่านี้เป็นหลักเลยนะครับ ในส่วนอื่นนะครับรองลงมาก็จะเป็น cooldown ทักษะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ควรจะมีให้เยอะๆนะครับ โอกาส critical นะครับ ความเสียหาย cri และที่สำคัญอีกอันหนึ่งด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นโบนัสพลังลูกสมุน อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ ของผมนี้ก็ทำได้ไปที่ 200% นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เรามาดูไอเทมผูกชะตานะครับ อันแรกนี้นะครับก็จะเป็นฟูมฟักด้วยความร้อน อันนี้นะครับก็จะมาจากคาถาแดงอันใหม่นะครับของอาชีพนี้ ก็จะทำให้ไฮดราอัคคีของคุณนะครับจะได้รับขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับโจมตีเร็วขึ้น และได้รับ stack บางส่วนของคุณนะครับก็จะทำให้รูปร่างของไฮดราหรือว่างูนะครับรูปทรงร่างกายใหญ่ขึ้น ความเร็วในการโจมตีนะครับบวก 100% การลดความเสียหายบวกอีก 40 นะครับโบนัสพลังชีวิตบวก 500% ความต้องการการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับและได้รับสืบทอด 75% ของความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมและ 75% ของความเสียหายธาตุไฟคาถาแดงอันนี้นะครับก็เป็นคาถาแดงอันใหม่นะครับถ้าหากใครที่จะเล่นอาชีพนี้แล้วนะครับก็คงจะต้องไปฟาร์มหาคาถานี้มาให้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะเพิ่มความเก่งให้กับงูของเราเป็นอย่างมากนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นโล่โลกันนะครับอันนี้ก็จะมาจากแหวนแดงอันใหม่เช่นกันนะครับอันนี้ก็ควรที่จะไปฟาร์มหามาให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยนะครับในการเมื่อเราสร้างความเสียหายไปนะครับจะมีโอกาส 15% ที่จะทำงานได้รับโล่โลกันนะครับโล่โลกันนั้นก็จะเป็นโล่ของธาตุไฟที่ทำหน้าที่นะครับในการป้องกันและทำ damage ไปในตัวด้วยเช่นกันนะครับความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมนะครับบวก 50% ความเร็วในการโจมตีบวก 50% cooldown ทักษะบวก 50% เป็นระยะเวลา 6 วินาทีนะครับก็คือว่าเพิ่มเยอะอย่างมากนะครับและในระหว่างนั้นนะครับ 0.2 วินาทีจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 3% ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา 2 วินาทีให้กับเราอีกด้วยนะครับถือว่าแหวนแดงอันนี้ดีมากๆสำหรับอาชีพนี้ด้วยนะครับสำหรับอันต่อไปนะครับก็เป็นสร้อยแดงเฮลฮาร์ดแบบไพโรนะครับอันนี้ก็จะมาเพิ่มความเสียหายธาตุไฟบวก 2% ซ้อนกันสูงสุดนะครับได้ 30 ครั้งระยะเวลา 3 วินาทีนะครับจำนวน 2% นะครับ30 ครั้งก็เป็น 60% เลยทีเดียวนะครับ อันต่อไปนะครับลูกไฟสำหรับอันนี้นะครับไม่มีผลต่ออาชีพนี้มันมาจากการใส่รองเท้าแดงอันนี้นะครับซึ่งผมเอามาใส่เพื่อต้องการเพียงแค่ความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมแค่นั้นนะครับก็ไม่ได้ต้องการจะเอา skill ของมันมาใช้นะครับเพราะว่า skill ของมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้นะครับหรือเพื่อนๆนะครับก็อาจจะใส่เป็นรองเท้าธรรมดาก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะเป็นรองเท้าแดงตามผมก็ได้นะครับอันต่อไปนะครับก็จะเป็นจิตวิญญาณเอมเบอร์นะครับอันนี้ก็มาจากการใส่ชุดบอสมังกรไฟ2ชิ้นนะครับและผมใส่ไอโดลอนเป็นมังกรไฟอีกอันหนึ่งนะครับก็เลยได้เป็นจิตวิญญาณ3ชิ้นมานะครับมันก็จะทำการเพิ่มนะครับความต้านทานไฟบวก40ความเสียหายจากธาตุไฟนะครับบวก 120% นะครับอันนี้ถือว่าเยอะมากและจะโดนลบนะครับต้านทานการถอน buff ไป 40% และมีโอกาสนะครับ 60% ที่จะทำงานการติดไฟนะครับถ้าหากใครนะครับที่จะใส่ชุดบอสแบบผมแบบนี้นะครับก็จะต้องมีภูมิต้านทานการติดไฟในชุดสวมใส่ไว้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเราจะโดนไฟเผาตายอย่างแน่นอนนะครับ อันต่อไปนะครับแกนเพลิงอันนี้ก็จะเอามาเพิ่มนะครับความต้านทานไฟบวก 30 ความเสียหายไฟนะครับบวกอีก 60% หลักๆเราต้องการแค่นี้เองนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นเสื้อคลุมนักเวทอันนี้ก็ได้มาจากการใส่ชุดประเภทอินนะครับ3ชิ้นก็จะได้ cooldown ทักษะนะครับบวก 40 ฟื้นฟูพลังเวทบวก 100% และอันต่อไปนะครับก็จะเป็นสิ่งอัญเชิญที่มีพันธะนะครับ3ชิ้นก็จะทำให้นะครับลูกสมุนของเราได้รับการสืบทอดเอฟเฟกต์ไอเทมผูกชะตาในส่วนของอาวุธของเรานะครับมาได้3ชิ้นเช่นเดียวกับเรานะครับ และอันต่อไปนะครับจอมพลอันนี้ก็จะได้รับนะครับโบนัสพลังลูกสมุนบวก 40% นะครับและจำนวนลูกสมุนบวกอีก2ต่อไปนะครับใส่ไม่ยั้งแบบเฮลซาก็จะทำให้ทักษะที่รอเวลาในการทำงานเร็วขึ้นนะครับ Tick Rate Effect นะครับเกินเวลาคูณด้วย 70% มันลักษณะคล้ายๆกับทำให้ทักษะหรือว่า skill ของเราโหลดไวขึ้นนะครับ อันต่อไปนะครับทวิโนวาแบบเฮลซานะครับก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้น 75% การโจมตีแบบเฉพาะนะครับที่เป็นวงกว้างนะครับก็จะทำงาน 2 ครั้ง และอันต่อไปนะครับการอัญเชิญผูกพันแบบเฮลซานะครับก็จะทำให้ไอเทมผูกชะตาในอาวุธของเรานะครับสืบทอดไปยังลูกสมุนให้ได้แบบเฮลซาด้วยเช่นกันนะครับ และในส่วน 2 อันสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นกระสุนหนักและหลายนัดนะครับมันก็จะเป็นไอเทมผูกชะตาในส่วนของอาวุธนะครับที่เราทำแค่1ขั้นก็พอแล้วนะครับแต่ว่าลูกสมุนเราจะได้รับเป็น3ขั้นนะครับในส่วนของกระสุนหนักก็จะเพิ่มความเสียหายขนาดกระสุนให้ใหญ่ขึ้นนะครับพื้นที่กว้างขึ้นและในส่วนหลายนัดนะครับก็จะทำให้จำนวนกระสุนยิงได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายมากขึ้นแล้วขนาดพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับในส่วนของอาวุธนี้นะครับเราก็จะทำเป็น1ขั้นก็พอแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไอเทมผูกชะตานะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของคู่หูกันนะครับคู่หูนั้นผมก็จะใส่เป็นมังกรไฟนะครับ มังกรไฟนี้ก็จะมีความสามารถในการที่จะเพิ่มความเสียหายจากธาตุไฟนะครับเพิ่มเติมอีก 10% ความเสียหายจากธาตุไฟนะครับอีก 20% นะครับส่วนในส่วนของ skill นั้นนะครับเราก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับมันก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีบวก 30% ความเร็วในการชาร์จนะครับบวก 30 และในอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเมื่อคู่หูนะครับทำการเก็บของ drop นะครับมันก็จะทำการลด cooldown ของ skill ของคู่หูลงไป 50% นะครับและเราก็ควรเลือกตรงนี้นะครับให้เป็นคู่หูเก็บของนะครับมันก็จะช่วยในการเก็บของให้เราด้วยนะครับและในส่วนแหวนกับสร้อยนั้นก็ใส่เป็นเซตแก๊งกิมฮาวนะครับเพื่อเอาไว้เพิ่มโอกาสในการติด critical ให้กับเรานั่นเองนะครับและในส่วนทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนของคู่หูนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาดูการอัพสกิลกันดีกว่านะครับ สำหรับอาชีพ Heretic นี้นะครับก็จะเป็นการรวมกันของอาชีพระหว่างนะครับ Animancer กับอาชีพ Pyromancer นะครับ ในส่วนการอัพสกิลของอาชีพ Animancer นะครับก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับ และการอัพสกิลของในส่วน Pyromancer นะครับก็อัพตามนี้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนตรงกลางนั้นนะครับก็จะเป็นของอาชีพ Heretic ผมก็จะขอแนะนำสกิลตามนี้เลยนะครับ ในสกิลแรกนั้นนะครับก็จะเป็นความเร่ร่อนไม่รู้ดับนะครับ Ember นะครับจะติดกับ unit ใกล้เคียง และเผาไหม้นะครับเมื่อหมดอายุ นอกจากนี้นะครับ skeleton นะครับระดับล่างจะได้รับร่างใหม่ สกิลนี้นะครับเราก็อัพแค่ 2 ก็พอแล้วนะครับ สกิลนี้มันจะทำให้ลูกแก้วนะครับที่ตกตามพื้นนะครับติดอยู่กับลูกสมุนของเราด้วยนะครับ และจะทำการเผาไหม้ทำให้เกิด damage ขึ้นนะครับ เป็น damage แผดเผานะครับ ลูกสมุนเราก็จะถูกเผาไปด้วยนะครับ พิสัยนะครับ 2.2 เมตรนะครับ 0.15 วินาทีระหว่างการทำงานนะครับ จะสร้างความเสียหาย 40% เป็นระยะเวลา 0.5 วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ ฟูมฟักด้วยความร้อน สกิลนี้นะครับก็จะเป็นการอัญเชิญไฮด้าอาคีนะครับ ซึ่งมีพลัง 120% นะครับ จะสร้างความเสียหาย 200% ของธาตุไฟนะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลที่เราใส่ชิปเลเวล 7 ไปด้วยนะครับ มันก็จะบวกไปอีก 4 เลเวลนะครับ ก็จะทำให้อยู่ที่เลเวล 8 นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับจะเป็นสกิลหลักๆ หรือหัวใจของอาชีพในสายนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และสกิลต่อไปนะครับ การขยายแบบ Entropic นะครับ จะเพิ่มระยะเวลาการโจมตีนะครับที่มีผลต่อเนื่องของคุณทั้งหมด และเพิ่มความถี่ของการทำงานการติดไฟนะครับ ระยะเวลานะครับคูณด้วย 150% เมื่อใช้อาการติดไฟนะครับ tick rate effect เกินเวลาคูณด้วยนะครับ 20% ระยะเวลาเอฟเฟกนะครับบวก 20% ลูกสมุนแต่ละตัวนะครับจะเพิ่มความเสียหายขึ้น 40% นะครับ สกิลอันนี้นะครับเราก็อัพให้เต็ม 4 ไปเลยนะครับ ถือว่ามันจะเพิ่มการทำงานของการติดไฟ การเผาไหม้ให้แรงขึ้นไปและนานขึ้นด้วยนะครับ สกิลต่อไปนะครับ คลั่งวางเพลิงนะครับ ก็จะทำให้พันธมิตรนะครับและศัตรูรอบตัวไหม้ทันที และแพร่อาการติดไฟไปให้คนอื่นนะครับ แต่ว่าพันธมิตรของเรานะครับ จะได้รับภูมิคุ้มกันการติดไฟชั่วคราวด้วยนะครับ สกิลนี้นะครับก็เอาไว้ในการเร่งอาการติดไฟได้ดีอย่างมากเลยนะครับ เราก็จะอัพไปแค่1ก็พอแล้วนะครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกำเนิดจากเถ้าถ่าน ก็จะบวกความต้านทานไฟนะครับบวก 80 และจะแปลงนะครับ 135% ของการต้านทานไฟทั้งหมดนะครับไปเป็นความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติม อันนี้นี่ถือว่าดีมากเลยครับเพราะว่าความเสียหายไฟเพิ่มเติมของเราจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและ skill นี้นะครับเราก็จะใส่ชิปไปด้วยนะครับเพื่อบวกเลเวลไปอีก4เลเวลให้ได้เลเวล8นะครับก็จะทำให้ได้รับความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมที่มากขึ้นนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการอัพ skill ทั้งหมดของ build นี้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการอัพ Apex นะครับผมก็จะทำการอัพ STR นะครับ25 Dex 25 แต่ในส่วน INT นะครับก็จะอัพให้เต็มไปเลยนะครับตอนนี้ก็ได้เป็น 71 นะครับก็กะว่าจะเน้น INT ให้เยอะๆไว้ก่อนนะครับ และต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของ Eidolon นะครับ ตัวแรกนั้นเราก็จะเอาเป็นตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับความสามารถก็คือว่าเมื่อสังหารศัตรูนะครับจะได้รับความเสียหายทั้งหมดก็บวกอีก 14% ซ้อนกันได้สูงสุดนะครับ8ครั้งถ้าเรารวมทั้งหมดเลยนะครับก็ประมาณ 112% นะครับ ส่วนในตัวที่2นั้นนะครับก็จะเป็นมังกรเอมเบอร์นะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็น จะได้รับ buff เพิ่มนะครับความเสียหายธาตุไฟบวกอีก 40% นะครับแต่ว่าจะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับตัวเราต้องติดไฟเท่านั้นนะครับในกรณีนี้นะครับถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันการติดไฟ เราก็จะได้รับ buff นี้แต่ว่าถ้าหากเรามีภูมิคุ้มกันการติดไฟที่ชุดแล้วนะครับก็จะไม่ได้รับ buff นี้แต่ว่าอย่างน้อยนะครับก็เอามาเพิ่มจิตวิญญาณมังกรเอมเบอร์แทนนะครับก็จะได้บวกอีกหนึ่ง และตัวสุดท้ายนั้นนะครับก็จะเป็นอนุบิสนะครับก็จะเอามาไว้ใช้ skill นะครับเกิดใหม่อันนี้ถือว่าดีมากนะครับจะช่วยให้เรารอดพ้นจากความตายกรณีที่เลือดเราลดน้อยกว่า 25% นะครับก็จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับเรา และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น Eidolon ของ build นี้นะครับ และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพรวาคารี่นะครับ ก็จะใช้ skill ตามนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะมาอธิบายในส่วนอุปกรณ์สวมใส่ของอาชีพนี้นะครับสำหรับในบิวนี้นะครับอาจจะขอแบ่งนะครับชุดสวมใส่ออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับซึ่งแบบที่1นั้นก็คือว่าใส่ชุดบอสนะครับและแบบที่2ก็คือแบบไม่ใส่ชุดบอสนะครับ ถ้าหากกรณีที่ใส่ชุดบอสนะครับก็จะเป็นแบบที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับ damage นั้นจะสูงกว่าและตัวเราจะติดไฟนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันการติดไฟในส่วนอุปกรณ์สวมใส่ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นนะครับเราจะทำการเล่นค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับเพราะว่าตัวเราจะติดไฟแล้วเลือดเราจะลดลงนะครับ เราก็จะมาดูของสวมใส่ในแบบแรกกันก่อนเลยนะครับในส่วนหมวกเราก็จะใส่หมวกเป็นบอสมังกรไฟ ไอเทมผูกชะตานะครับก็จะเป็นแกนเพลิงกับอัญเชิญพันธะแบบเฮลซานะครับแล้วก็จะใส่ชิปเป็นออร่าไฟเลเวล7ส่วนในออฟรองนั้นนะครับที่สำคัญก็คือว่าภูมิคุ้มกันการติดไฟนี้สำคัญมากนะครับและเราต้องทำการรีหาความเสียหายธาตุไฟไว้ด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นส่วนเสื้อนะครับก็จะเป็นชุดบอสมังกรไฟ และไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นแกนเพลิงและอัญเชิญพันธะแล้วก็ใส่ชิปนะครับเป็นกำเนิดเถ้าถ่านเลเวล7ในส่วนออฟรองนั้นก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราต้องรีหาออฟความเสียหายธาตุไฟด้วยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนรองเท้านะครับสำหรับอันนี้นะครับผมใส่เป็นรองเท้าแดงนะครับก็จะ drop จากบอสตัวนี้ไอเทมผูกชะตาตั้งต้นนะครับก็จะเป็นแกนเพลิงนะครับและอัญเชิญพันธะก็ใส่ชิปเป็นฟูมฟักด้วยความร้อนเลเวล7สาเหตุที่ใส่รองเท้าแดงอันนี้นะครับเพราะว่าความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นออฟตั้งต้นของมันนะครับแล้วค่าสติปัญญาของไอเทมชิ้นนี้จะเยอะกว่าไอเทมแบบสีทองด้วยนะครับและต่อไปสำหรับ ของสวมใส่ในแบบที่2นั้นนะครับเราก็จะใส่เป็นชุดสีทองธรรมดาแบบนี้นะครับก็จะเป็นชุดเซตนะครับเซตโคโรนาเซตนี้นะครับก็จะหาได้จากบอสมังกรไฟเช่นกันนะครับไอเทมผูกชะตาตั้งต้นก็เหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นแกนเพลิงตั้งต้นมาเลยนะครับส่วนด้านล่างเราก็ไปรีหาเป็นอัญเชิญพันธะนะครับแต่ข้อดีของไอเทมเซตนี้นะครับก็คือว่ามันจะได้ออฟรองตั้งต้นเป็นความเสียหายธาตุไฟมาเลยนะครับซึ่งจะง่ายกว่าการใส่ชุดบอสนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปรีหาแล้วนะครับมันมีมาให้เลยนะครับถ้าใครที่ไม่อยากใส่ชุดบอสก็ไปใส่เซตนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับในส่วนเสื้อนั้นนะครับก็เป็นชุดเซตโคโรนาเหมือนกันนะครับในเสื้อนั้นนะครับออฟรองก็จะเป็นต้านทานไฟนะครับบวก30ก็จะเป็นออฟตั้งต้นของมันเราก็แค่ไปรีหานะครับความเสียหายธาตุไฟเอาเองนะครับในส่วนใดก็ได้นะครับและในส่วนรองเท้านั้นก็ใส่เป็นเซตโคโรนาเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับออฟรองตั้งต้นนะครับมันจะเป็นความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมเหมือนรองเท้าแดงเลยนะครับก็ถือว่าใช้แทนรองเท้าแดงอันนี้ไปเลยก็ได้นะครับก็จะหาง่ายกว่าความสามารถนั้นก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าค่าสติปัญญาของมันอาจจะน้อยกว่านิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนแหวนนะครับสำหรับแหวนอันนี้นะครับก็จะเป็นแหวนแดงเราต้องไปฟาร์มหาตามนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นบอสตัวนี้นะครับแล้วก็ map นี้ด้วยนะครับ เราควรจะหาไอเทมผูกชะตาตั้งต้นนะครับให้เป็นอัญเชิญพันธะจะดีมากนะครับส่วนไอเทมผูกชะตาด้านล่างเราก็ไปรีหาอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับซึ่งในส่วนของผมนั้นมันได้ใส่ไม่ยั้งมาตั้งต้นนะครับก็เลยต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะครับซึ่งจะว่าไปมันก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าลองใช้แล้ว skill มันโหลดไวขึ้นนะครับแล้วในส่วนออฟรองที่สำคัญของแหวนนั้นเราก็จะ เอาเป็นโบนัสลูกสมุนนะครับความเสียหายทั้งหมด cooldown ทักษะนะครับหรือไม่ก็จะเป็นความเสียหายทั้งหมดลูกสมุนอันนี้จะดีมากๆเลยนะครับ และในส่วนต่อไปเป็นสร้อยแดงฮิลฮาร์ดนะครับแบบไพโล ถ้าใครที่ไม่อยากใช้จอมพลนะครับก็ไปหาเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมนั้นนะครับผมจะเอาเป็นโบนัสลูกสมุน แล้วก็จำนวนลูกสมุนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะใช้เป็นจอมพลด้วยนะครับ และอันที่2นะครับก็เป็นทวิโนวา ก็ทำเป็นออฟผีไว้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ในส่วนชิปนะครับก็เป็นฮิวเลือดนะครับ ก็เอาไว้กันตาย ในส่วนออฟรองนั้นที่สำคัญก็จะเป็นความเสียหายธาตุไฟนะครับ ความเสียหายคริโบนัสลูกสมุนนะครับ พลังเวทมนต์ก็ประมาณนี้นะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะขอแนะนำให้ไปฟาร์มจาก map นี้นะครับ โดยที่ใช้โหมดใต้น้ำแล้วก็เป็นบอสขนมหวานลูกกวาดนะครับ ซึ่งหาก drop ใน map นี้แล้วนะครับ เราจะได้ไอเทมผูกชะตาตั้งต้นนะครับของอาวุธ มันก็จะมีโอกาสที่จะได้หลายนัดด้วยนะครับ ซึ่งฟาร์มเยอะมากนะครับ กว่าจะได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหายากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งเราก็จะใส่เป็นกระสุนหนักนะครับ แล้วใส่ชิปนะครับ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราที่เรามีนะครับ แต่ของผมมันมีจอมพลอยู่ที่สร้อยแล้ว 1 อันนะครับ ก็เลยใส่ชิปเป็นจอมพลเลเวล 7 เข้าไป ก็จะได้เป็นจอมพล 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าลูกสมุนนะครับ มันจะไม่นับในส่วนของชิปอยู่แล้วนะครับ มันจะสืบทอดแค่ไอเทมผูกชะตาของในส่วนด้านบนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนในออฟรองที่สำคัญก็จะเป็นความเสียหายธาตุไฟนะครับ พลังเวทมนต์ ความเสียหายทั้งหมดของลูกสมุน ความเสียหายครินะครับ โอกาสคริอะไรพวกนี้ก็จะดีมากๆนะครับ หรือถ้าเราสามารถรีหาโบนัสลูกสมุนเพิ่มได้ก็จะดีที่สุดเลยนะครับ และอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังฟาร์มหาคาถาแดงยังไม่ได้นะครับ ก็ใช้คาถาอันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นคาถา Ember Spike นะครับ อันนี้ก็สามารถ craft ได้จาก NPC หรือว่าจะไป drop จากบอสมังกรไฟก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถใช้ไปชั่วคราวระหว่างการฟาร์มหาคาถาแดงก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอีกอันนึงจะเป็นคาถาไม้เท้ากอบลินอันนี้ก็ใช้แทนได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอเทมผูกชะตาตั้งต้นของมันจะเป็นหลายนัด ซึ่งจะเหมือนกับคาถาแดงด้วยนะครับ แล้วออฟก็จะเป็นออฟธาตุไฟอีกด้วยนะครับ ก็เอาไว้ใช้ชั่วคราวนะครับ ระหว่างการฟาร์มหาของ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นของสวมใส่ทั้งหมดใน build นี้เลยนะครับสำหรับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการกด skill ของอาชีพนี้นะครับ ใน skill แรกนี้นะครับก็จะเป็น skill เรียกลูกสมุนตัวเล็กนะครับมาช่วยในการโจมตีนะครับแล้วก็จะทำการติดไฟทำ damage การระเบิดไฟด้วยนะครับส่วนในตัวที่2นี้ก็จะเป็นลูกสมุนตัวใหญ่นะครับก็จะทำหน้าที่ในการลดป้องกันของศัตรูลงนะครับแล้วก็โจมตีธาตุไฟเช่นกันใน skill ที่3นะครับก็จะเป็นเอาไว้ทำการระเบิดไฟนะครับทำให้ศัตรูติดไฟแล้วก็แพร่อาการติดไฟนะครับใน skill ที่4นะครับก็จะเป็นการเรียกเสางูออกมาโจมตีนะครับซึ่งในตอนแรกนะครับเราก็ทำการกด buff ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเรียกลูกสมุนลูกน้องมาทั้ง2แบบเลยนะครับก็จะทำการโจมตีไปสักพักหนึ่งก็ทำการเรียกงูออกมาแล้วทำการกดแพร่ไฟไปเลยนะครับ ตรงแพร่ไฟนะครับเราจะใช้ skill ของวาคารี่เป็นผู้กินแสงด้วยนะครับก็จะเห็นว่าผู้กินแสงนั้นจะทำการโจมตีไฟค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับวิธีการกด skill ของอาชีพนี้ก็มีแค่นี้เองนะครับไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ดูผิวเผินเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่า damage ในตอนนี้ของผมลดลงไปเกือบครึ่งเลยนะครับ บางที damage มันก็ bug ได้เหมือนกันนะครับวิธีการ reset เมื่อ damage bug นะครับก็คือผมจะทำการเข้าไปที่ dungeon ดาดฟ้าตึกนะครับแล้วทำการเข้าไปตายใน dungeon นั้นนะครับก็เหมือนว่าถ้าเราตายไปแล้วนะครับมันจะทำการเคลียร์อะไรบางอย่างนะครับที่เป็น bug อยู่นะครับ แล้วพอเรากลับมาเราก็มาลองทดสอบใหม่ดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ damage นั้นจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เท่ากับที่เคยทดสอบผ่านไปนะครับเพราะว่าที่เคยทดสอบสูงสุดนะครับมันได้ประมาณเกือบ 5,000 ล้านเลยนะครับก็ damage นั้นครับก็อาจจะชอบ bug อยู่เหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองทดสอบ damage หลายๆครั้งดูนะครับบางที damage มันขึ้นลงๆไม่เท่ากันนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็ไปดูวิธีการสู้ใน dungeon นะครับหรือการฟาร์มในด่านต่างๆนะครับ ในส่วนของ skill นี้นะครับเราจะทำการเปิดนะครับหรือว่าปิดก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราเปิดแล้วนะครับเลือดของเรานะครับจะทำการลดลงเรื่อยๆนะครับการที่เราจะทำการเพิ่มเลือดได้ก็ต่อเมื่อนะครับต้องให้ลูกสมุนของเราโจมตีนะครับเลือดเราถึงจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นการแค่ตีมอนใน dungeon ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะไม่ทำการเปิดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเลือดเราก็แทบจะไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่ามอนต่างๆในดันนะครับก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถพอที่จะสู้ได้อยู่นะครับ การต่อสู้นั้นนะครับ เราก็แค่ทำการเรียกลูกสมุนออกมาช่วยโจมตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ทำการเคลียร์ด่านได้สบายๆแล้วนะครับ ส่วน skill วาคารี่ผู้กินแสงนี้ก็โหดเหมือนกันเลยนะครับ ก็ทำการตีเป็นวงกว้างและก็รุนแรงมากนะครับ แต่ถ้าหากเราพอถึงบอสแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิด skill นี้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลูกสมุนของเรามันจะเก่งขึ้น แล้วบอสนะครับจะตายง่ายขึ้น แล้วเราก็ยังฮิวเลือดได้ด้วยนะครับ ก็กันไว้นะครับ เปิดไว้ดีกว่าในตอนสู้กับบอสนะครับ พอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิด skill นี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆ แล้วบางทีเราอาจจะตายได้นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับสำหรับการเล่นอาชีพนี้นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะสนุกกับการเล่นบิวนี้ ก็ลองไปบิวกันดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากท่านชอบนะครับ ก็ทำการกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ